ต่อไปก็ขอขึ้นสู่หัวข้อย่อย เรียกว่าหลักการปฏิบัติหรือการภาวนาหมายความจะปฏิบัติสติปัฏฐานอย่างไรอันนี้ก็มีหลักการ อันนี้อาตมาก็ขอสรุป เรื่องที่ควรทราบบางอย่างมาไว้ ก็เริ่มตั้งแต่ว่าคนที่ปฏิบัติที่ควรรู้ความมุ่งหมายก่อน ความมุ่งหมายที่จริงควรจะพูดแต่ต้นแต่ตอนนี้เอามาว่าตอนหลักการปฏิบัติเพราะมันสัมพันธ์กับการปฏิบัติให้รู้ว่า ควรจะตระหนักอยู่ว่าการปฏิบัติของเรานี่มีความมุ่งหมายอย่างไร ความมุ่งหมายในการปฏิบัติของ สติปัฏฐานนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสไว้ตั้งแต่ต้นพระสูตรทีเดียว ที่บอกว่าเอกายโนอยังภิกขเวมัคโคบอกภิกษุทั้งหลาย มรรคานี้เป็นทางสายเอกนี่พระพุทธองค์ตรัสไว้ มรรคานี้เป็นทางสายเอก เพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความ ก้าวล่วงโสกะปริเทวะ เพื่อความก้าวล่วงความเศร้าโศก และความพิไรลำพันธ์ เพื่อความ ดับ สลายไปแห่งทุกข์และโทมนัสทั้งหลาย เพื่อ รู้ถึงซึ่งธรรมที่ควรรู้คืออริยมรรคท่านอธิบายอริยมรรค แล้วเพื่อประจักษ์แจ้งซึ่งพระนิพพาน เนี่ยท่านบอกว่าสติปัฏฐานนี้เป็นทางสายเอกที่จะให้ บรรลุผลต่างๆอย่างที่ว่ามาทั้งหมดนี้ เวลาเราพูดสั้นๆบางแห่งเราจะบอกว่า ถ้าหากว่าบำเพ็ญสติปัฏฐานนี้ครบบริบูรณ์ก็จะทำให้โพชฌงค์บริบูรณ์ เมื่อโพชฌงค์บริบูรณ์ก็จะเข้าถึงวิชชาวิมุตติ หรือว่าทำวิชชาวิมุตติให้บริบูรณ์อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าในเมื่อพูดแบบแรกแล้วว่าเป็นทางสายเอกที่จะ ให้เกิดความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายจะจักแจ้งพระนิพพานมันก็รวมความมุ่งหมายนี้อยู่ในตัวหมด เอาละอันนี้อาตมาจะยังไม่อธิบายเนื้อความ อันนี้ว่าถึง ตัวหลักการปฏิบัติที่เป็นหลักใหญ่ๆก็ได้แก่ตัวทำงาน และอาการของผู้ปฏิบัติ ตัวทำงานนั้น ก็ เคยพูดไปแล้วว่า ในการเจริญวิปัสสนา ตัวทำงานก็โพธิปักขิยธรรม37ประการ โพธิปักขิยธรรม37ประการนี้ได้พูดไปแล้ว ก็คือเอามาใช้งานในที่นี้อีกแต่ในที่นี้เห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องมาพูดในส่วนหัวข้อปลีกย่อย ตัวทำงานที่สำคัญในที่นี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในตัวพระสูตรเอง จะยกข้อความ ที่เป็นข้อปฏิบัติมาให้ดู อย่างในข้อปฏิบัติว่าด้วยกายานุปัสสนาก็จะเริ่มว่า กายเยกายานุปัสสีวิหรติอาตาปีสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง บอกว่า ตามดูรู้ทันกายในกายอยู่ อาตาปีก็คือมีความเพียรสัมปชัญโนมีสัมปชัญญะ สติมามีสติ วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังกำจัด ความ อภิชาและโทมนัสในโลกเสียได้ อภิชาก็คือ ความ ติดใจอยากได้โทมนัสก็คือความ ขัดเคืองไม่สบายใจ อันนี้ก็ เป็นตัวหลักสำคัญที่เราจะมองเห็นว่าตัวทำงานที่มีตลอดเวลาในนี้เป็นอย่างไร ก็ แปลว่าใน สติปัฏฐานสี่นี้ ตัวหลักปฏิบัติที่ยืนอยู่เรื่อย ก็ได้แก่อาตาปีสัมปชาโนสติมาซึ่งเราควรจะทำความเข้าใจ พร้อมทั้งวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังซึ่งมีกำกับอยู่กับข้อปฏิบัติทั้งสี่หัวข้อ อันนี้คำความเข้าใจกันอย่างที่พูดมาแล้วนิดหน่อยบอกว่าในการปฏิบัตินี้ก็จะมีสมาธิเป็นที่ทำงาน โดยที่ว่าเราทำจิตให้เป็นกัมมนียะเป็นจิตที่เหมาะกับงานอยู่แล้วเลยก็เลยไม่พูดถึง ได้พูดมาแล้วย้ำแล้วย้ำอีกว่าสมาธิเนี่ยมีอยู่แล้วเราก็ต้องการให้สมาธิเกิดขึ้นให้พอกับการใช้งาน มันเป็นตัวรองรับการทำงานยิ่งมีสมาธิดีก็ทำให้การทำงานของสติปัญญานี้ได้ผลมากขึ้น ในที่นี้ก็ถือว่ามันมีอยู่แล้ว ทีนี้ตัวทำงานที่เด่นในที่นี้มีสามตัวด้วยกันคืออาตาปีได้แก่ความเพียร อาตาปีนั้นมักแปลกันว่ามีความเพียรเผากิเลส เป็นชื่อเฉพาะอย่างหนึ่งของวิริยะหรือความเพียรนั่นเอง วิริยะความเพียรนี้มีหน้าที่สำคัญคือการหนุนให้เดินหน้า คือเราจะทำอะไรก็ตามมันก็ต้องอาศัยความเพียรถ้าไม่มีความเพียรก็เดินรุดหน้าไปไม่ได้ ความก้าวหน้าการที่จะทำต่อไปนี้ต้องอาศัยความเพียรเป็นตัวเร้าเป็นตัวหนุนเป็นตัวเร่ง ในการเจริญวิปัสสนาก็เช่นเดียวกันก็ต้องมีตัววิริยะความเพียรนี้ มาช่วยให้เดินหน้าไปในการปฏิบัติ และตัวหลักก็ตามมาก็คือสัมปชานโนมีสัมปชัญญะคือมีตัวปัญญา แต่ว่าสัมปชัญญะนี่แหละเป็นตัววิปัสสนา สัมปชัญญะเป็นตัววิปัสสนาเป็นตัวที่ทำให้ได้ผลของการเจริญสติปัฏฐานอย่างแท้จริง คือปัญญาที่รู้ชัดตามเป็นจริงกำกับกับสติ ซึ่งพูดต่อมาก็สติมามีสติ สติก็เป็นตัวเด่นของสติปัฏฐานเป็นตัวกำหนดจับอารมณ์ที่ป้อนให้แก่ปัญญา ซึ่งตรึงอารมณ์นั้นไว้ให้ปัญญาดู ตาปัญญานั้นหรือตาของใจคือปัญญานั้นจะได้ มองเห็นความเป็นจริงได้ สตินี้ มองในแง่เทียบกับปัญญาปัญญาหรือสัมปชัญญะนั้นเป็นวิปัสสนาสตินี้ก็เป็นฝ่ายสมาธิหรือเป็นฝ่ายสมถะ อันนี้ก็เป็นตัวทำงานที่เด่น และทีนี้เมื่อเรามี ความเพียรมีสัมปชัญญะมีสตินี้แล้ว พร้อมกันนั้นผลที่พ่วงมาพร้อมกันนี้เมื่อเรามีสติมีสัมปชัญญะตลอดเวลาก็จะมีอาการเป็นผลพ่วงอยู่ด้วย ในการปฏิบัติตลอดเวลาก็คือว่า กำจัดอภิชฌาโทมนัสในโลกเสียได้ คือความพอใจขัดใจความติดใจความขัดใจอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่มี ซึ่งมันจะเป็นภาวะที่เป็นไปเองถ้าเราปฏิบัติถูกท่านก็เลยพูดกำกับไว้ด้วย อันนี้เรื่องของ อภิชฌาโทมนัสหรือความพอใจขัดใจติดใจขัดใจบางทีท่านก็เรียกว่าความยินดียินร้าย เรียกว่าโทมนัสเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ให้รู้เข้าใจสภาวะใน อย่างนี้ แล้วก็การที่เรากำจัดอภิชฌาโทมนัสภาวะติดใจขัดใจอะไรต่างๆเหล่านี้ไปได้เนี่ย ในการปฏิบัติระหว่างปฏิบัตินี้เป็นภาวะที่เรียกว่าชั่วคราว คือเราก็มีภาวะที่กำจัดกิเลสได้ชั่วคราวเกิดขึ้น ซึ่งภาษาพระท่านเรียกว่าตทังคะ กับวิขำพนะ คือเป็นการละได้ชั่วคราว โดยที่มีองค์ธรรมมาอยู่แทน เป็นตัวกุศลก็ทำให้อกุศลเกิดไม่ได้ นี่ว่าเป็นการที่ว่า ตัวองค์ธรรมนั้นอย่างสมาธิ มาข่มเจ้าตัวกิเลสไว้กิเลสนั้นก็ปรากฏตัวทำงานไม่ได้ อันนี้อันหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือว่า ในแต่ละหมวดเนี่ย จะมีข้อความซ้อนกันบอกว่าตามดูรู้ทันกายในกาย ตามดูรู้ทันเวทนาในเวทนาทั้งหลาย ตามดูรู้ทันจิตในจิต ตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลาย นี้ก็จะมีการสงสัยว่าเอ๊ะ รู้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอย่างไร ก็เลยอธิบายกันไปต่างๆนี่ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งในฝ่าย ของผู้ที่ปฏิบัติที่สงสัยกันอยู่เรื่อย ก็ถือโอกาสอธิบายนิดหน่อย ในหนังสือ ระดับอรรถกถาเนี่ยท่านจะอธิบายเรื่อง กายในกายเวทนาในเวทนาทั้งหลายอะไรเหล่านี้ไว้ถึง 4-5 ในด้วยกัน ที่อาตมาเห็นว่าควรรู้เป็นหลักสำคัญก็มีอยู่2ใน ก็คือว่าที่ว่า รู้ชัดกายในกายหรือตามดูรู้ทันกายในกายเนี่ย กายในกายก็หมายความว่า เรารู้ทันในกายว่าเป็นกาย หมายความรู้ตรงสภาวะรู้ตามเป็นจริงของมันเพราะว่า วัตถุประสงค์ของการทำวิปัสสนานั้นรู้ตามเป็นจริงรู้ตามที่มันเป็น นั้นในกายก็รู้ว่าเป็นกายหมายความว่าไม่ใช่รู้ในกายเป็นอย่างอื่น แต่ว่า รู้ในกายเป็นในกอหมายความมองเห็นในกายอ้าวกลายไปว่ามองเห็นในกอไปซะ หรือมองเห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลอันนั้นชื่อว่าตอนนี้ไม่รู้สภาวะ รู้ในกายก็เป็นกายรู้ในเวทนาก็เป็นเวทนาไม่ใช่เห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ไม่เกิดความหลงไปตามสมมติบัญญัติเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นเอง อันนี้เรียกว่ารู้ทันกายในกาย อันนี้เป็นการที่ว่าปฏิบัติธรรมให้จนเข้าถึงความอย่างรู้แจ้งสภาวะ เพราะว่า มีคำกล่าวอันหนึ่ง บอกว่า สิ่งที่ดู มองไม่เห็นกลับไปเห็นสิ่งที่ไม่ได้ดู อันนี้เป็นคำที่กล่าวไว้เก่าๆเป็นยังไง คือว่า มองดูกายแต่ไปเห็นเป็นในกอ มองดูกายเห็นเป็นในกอก็หมายความว่าได้เห็นตามสภาวะสิ่งที่เป็นจริงไปเห็นตามสมมติแล้วนี่เรียกว่า สิ่งที่มองดู มองไม่เห็นคือ สิ่งที่มองดูนั่นคือกายแต่ไม่เห็นคือไม่เห็นกาย กลับไปเห็นสิ่งที่ไม่ได้ดูคือไปเห็นในกอ อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือเรียกว่าเกิดความหลงผิดขึ้นมาทีนี้ในการปฏิบัติธรรมนี้ท่านต้องการให้ดูให้รู้เข้าใจสภาวะที่เป็นจริง รู้รูปรู้นามอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็แง่หนึ่ง อีกในหนึ่งก็คือ การรู้กายส่วนย่อยในกายส่วนใหญ่ คือว่า เวลาเราพิจารณานี่เราจะดูแต่ละส่วน ที่เราดูกายเราก็ดูการเคลื่อนไหวแต่ละอย่าง หรือดูส่วนประกอบของร่างกายที่แยกเป็นอวัยวะต่างๆแสดงว่าเป็นส่วนย่อย ดู กายนั้นที่เป็นส่วนย่อยซึ่งประชุมอยู่ในส่วนใหญ่อีกทีหนึ่ง เพราะนั้นมันก็กลายเป็นการเขาก็แยกแยะจำแนกวิเคราะห์ออกมา ให้เห็นกายส่วนใหญ่นี่ซึ่ง เมื่อ แยกออกไปแล้วแจกแจงออกไปแล้วนี่ก็ จะเป็นส่วนย่อยลงไปตามลำดับจนกระทั่งว่าไม่มีอะไรเหลือ อันเปรียบเทียบเหมือนกับว่า มีต้นกล้วยเนี่ยเราลอกกาบออกไปทีละชั้นละชั้นผลที่สุดหมดไม่มีเหลือต้นกล้วยเลย นี่ก็เหมือนกันสิ่งที่เราเรียกว่ากายเรียกเวทนาเรียกจิตเรียกธรรมเนี่ย มันเกิดจากไอ้ส่วนย่อยต่างๆถ้าเราพิจารณาแต่ละส่วนแล้วแยกแยะออกไปก็ไม่เหลือ สิ่งที่เป็นตัวสมมติบัญญัตินั้นอันนี้ก็เป็นความหมายอันหนึ่งที่อาตมา นำมาชี้แจงให้ฟัง